หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะเครื่องมือต่างๆมากมายแล้วแหมน่าเบื่อมากนะผมก็เบื่อเหมือนกันนะเวลาพูดถึงเครื่องมือนะครับนะทั้ง layout ทั้ง SketchUp เลยปรับสไตล์ต่างๆเนี่ยมันน่าเบื่อนะครับแล้วแหมไม่อยากเรียนรู้กันเลยนะแต่จริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยมันต้องแน่นนะเวลาเราใช้เครื่องมือต่างๆดังนั้นเองเนี่ยต้องอดทนนิดนึงนะครับเอาละครับเราจะเริ่มสนุกกันแล้วนะในตอนที่18นี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการ drawing ละนะครับ โดยการที่เราจะเริ่มต้นจาก paper ครับกระดาษนะเวลาเราเขียนแบบเนี่ยเขียนวาดรูปเนี่ยครับเราต้องรู้จักกระดาษ นะกระดาษมันมีขนาดเท่าไหร่ ขนาดมันเป็นยังไงแล้วกระดาษเนี่ยนะครับมันมีผลยังไงต่อการกำหนดรูปภาพของเรานะครับในคลิปนี้ก็จะสอนละเอียดเลยนะครับ ในโปรแกรม layout นะครับเราจะนะครับเปลี่ยนเพจได้บริเวณนี้ครับนี่คือ ไฟล์ของเรานะมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับชื่อว่าไฟล์อะไรถ้าเราไม่ได้เซฟชื่อนะครับมันก็จะขึ้นว่า untitled นะครับ ก็ไปที่คำสั่งไฟล์แล้วก็เซฟ เมื่อเซฟปุ๊บนะครับเราก็จะมีนะครับ มีไฟล์ขึ้นมาเป็นชื่อของเรา test layout ปุ๊บ นะครับมันชื่อว่า test layout ถ้าต้องการไฟล์ใหม่ครับไปที่สั่งไฟล์แล้วก็ new นะครับไฟล์แล้วก็ new นะปุ๊บมันก็จะกลายเป็นนะครับเลือกเพจใหม่ขึ้นมาให้เราเลือก A3 landscape นะตัวนี้ตัวแรกนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะมี2ไฟล์ขึ้นมา ถ้าเปิดปุ๊บไปเรื่อยมันก็จะมีหลายไฟล์เข้าใจไหมครับถ้าต้องการลบทิ้งครับเราคลิกขวาบริเวณนี้ครับแล้วก็ close เข้าใจไหมครับ เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเอาเบสิกแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะปวดหัวนะครับเอาละครับต่อไปครับเรามาเริ่มกันเลยครับไปที่คำสั่งนะครับไฟล์ และไปที่คำสั่ง document setup สำคัญมากนะครับ document setup นะครับ document คือเอกสาร setup คือการปรับแต่งครับ อีกทีนะไฟล์ document setup เวลาต้องการปรับกระดาษนะครับมาที่ document setup ปึ๊บนะครับแต่ตอนนี้นะเราก็จะมาเริ่มต้นเรียนรู้กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างในส่วนที่เป็น paper นะครับก็ จะสอนในส่วนที่เป็น2ส่วนพอนะในเรื่องของ grid แล้วก็ในส่วนที่เป็น paper นะครับ grid คืออะไรครับนี่ครับ grid ก็คือแหมกระดาษกราฟอะนะถ้าเป็น baby boomer นะแล้วก็เป็น Gen X อย่างผมเนี่ยจะเจอกระดาษกราฟบ่อยมากนะครับถ้าเป็นวิศวกรเนี่ยโอ้โหเวลาเราหาสมการเยอะเนี่ยเราต้อง interpolate นะในการทำพล็อตขึ้นมาแบบนี้นะครับนะโอ้โหมันกระดาษกราฟนะคือก็เลขสมัยก่อนเนี่ยมันไม่รองรับนะต้องมีการทำแบบนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นเลยครับโชว์ grid นะอันนี้คือปิดตรงนี้ ปิดเปิดได้ grid ไม่มีแล้วนะครับนะ จะเป็น line หรือ point ก็ได้นะครับนี่ปรับได้คือมันจางนิดนึงนะ หน้าจอผมนะครับเดี๋ยวผมขอ ลองปรับสีก่อนนะ ตรงนี้ครับ color นะตอนนี้ปรับ color ได้เพื่อเห็นชัดนะ เดี๋ยวผมปรับสีก่อน color เอาเป็นสีดำแล้วกันสีดำก็มันก็มีอยู่แล้วนี่ เอาสีน้ำเงินแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นทำไมปรับไม่ได้ มาละมาละมาละ โอเคนะครับนะก็ปรับสีได้กิจนะครับเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมปรับได้คือกดปุ๊บมันจะมีสีให้เลือกนะเราก็ปรับสีได้นะครับ spacing คืออะไรครับในกระดาษเนี่ยนะครับมันจะมีระยะ spacing อยู่ซึ่งตรงเนี้ยถ้าต้องการให้ spacing มันเท่าไหร่แล้วก็ปรับเองครับนะซึ่ง spacing ตรงเนี้ยมันมีผลโดยตรงนะมันเป็นระยะจริงนะครับระยะจริงก็คือ spacing ตรงเนี้ยมันเท่าไหร่กี่มิลซึ่งกระดาษมันจะมีหน้ากระดาษของมันเนี่ยจะมีขนาดที่เป๊ะๆเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันเท่าไหร่นะครับนะโอเคเราลอง spacing สัก 5ดูครับ enter มันถี่ขึ้นเข้าใจไหมครับง่ายๆ subdivide ก็คือจะซอยอีกกี่อันครับผมซอยอีก5อัน enter นะครับมันก็จะ ซอยถี่ไปมันจะมีเนี่ยไอ้จุดเนี้ยอีก5อันเข้าใจไหมครับนะอ่ะโอเคเคลียร์นะครับนะซึ่งตัวนี้เองก็ง่ายเลยนะครับเราปรับเองนะไม่ยากนะอันนี้ผมไม่ค่อย ให้ความสำคัญเท่าไหร่เพราะว่ากิจไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ปรับเป็นสีปกติไป นะครับก็เป็นสีขาว นะครับไว้นะครับก็เลือกสี โอเคก็กริดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราสามารถจะปิดเปิดได้ง่ายๆนะครับเวลาเขียนโมเดลซึ่งตรงนี้เองก็ไม่ยากนะครับ อ่ะโอเคผมปิดไปแล้วครับนะ ก็ต่อไปเรามาดูในส่วนที่เป็นหน้ากระดาษครับตัวนี้สำคัญมากนะเอาละครับก็มาที่คำสั่งไฟล์ document setup อีกครั้งหนึ่งนะ แต่คราวนี้ครับเราจะมาดูในส่วนที่เป็น paper นี่แหละครับ paper สำคัญมากนี่ paper นะไอ้ paper เนี่ยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยตายเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำไฟล์ใหม่ก่อนนะเพราะว่ากิจผมสีมันเปลี่ยนไปแล้ว new นะครับแล้วก็ อ่ะมาตรงนี้ครับสังเกตนะครับว่าเวลาผมลากดินสอนะ นี่คำสั่งดินสอนะง่ายๆครับ แล้วผมก็มาปรับตรงนี้นี่จิ้มตรงนี้ครับแล้วก็จิ้มตรงนี้ นะครับแล้วก็กด space bar หนึ่งครั้งคล้ายๆ SketchUp นะเดี๋ยวผมก็สอนว่าเครื่องมือมันเป็นยังไงแต่ บอกไว้เลยว่ามันเหมือน SketchUp นะครับ <laughs> ลากเส้นอย่างเดียวนี่ dimension ครับ เหมือนกันเลยนะ 0.42 เห็นไหมครับ โอเค เรามาดูแนวนี้บ้าง สังเกตนะครับว่าเนี่ยมันไม่ snap เห็นไหมหลายคนบอกว่า SketchUp มันไม่ work นะไม่ใช่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามัน snap อยู่ นะครับ grid มันไม่ละเอียด ไฟล์ document setup แล้วเราก็มาที่ grid นะครับเราก็ให้มันถี่เป็น1มิลก็ได้ นี่ครับแล้วก็ close อย่างเงี้ยครับมันก็ snap ได้ละเข้าใจไหมครับเนาะหลายคน กด space bar หนึ่งครั้งจึ๊บ เหมือน SketchUp เลยนะ โอเควัด dimension ครับ 0.3 เห็นไหมครับ ประมาณการนะ เพราะว่ามันปัดนะครับ มาดูดิ นี่คือหน้ากระดาษประมาณนะครับ คือ 0.42 คูณ 0.3 นะครับ นั่นความหมายคือหน้ากระดาษ A3 เนี่ย นี่คือ true size นะ ขนาดจริงนะครับ นี่คือ 0.42 คูณ 0.3 นะครับ อ่ะ มาดูจริงดีว่ามันใช่หรือเปล่า นะ ไฟล์ document setup แล้วมาดู paper ครับ เห็นไหมครับว่านี่คือ 297 เห็นไหมครับ คูณ 420 นี่คือหน้ากระดาษพอดีนะครับ ที่มันขนาด 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 ก็คือของจริงในโลกความจริงเท่าไหร่ที่เราเขียนในกระดาษก็เท่ากันพอดี นี่คือหน้ากระดาษก็คือเอาจริงๆก็คือเนี่ยนี่คือหน้ากระดาษจริงๆอ่ะมันประมาณสัก 0.42 นะครับ แล้วก็คูณ 0.3 ก็คือ 1 ฟุตคูณกับ 40%อ่ะ ประมาณนี้หลับตานึกดู เรานึกถึงหน้ากระดาษ A3 นะครับที่เราเห็นอยู่ตามท้องตลาด มันคือแผ่น A4 เนี่ยมาต่อกัน 2 อัน และนี่แหละครับคือหน้ากระดาษในโปรแกรม layout นะ มันต้องเป๊ะนะครับ ถ้าเราเขียนแบบมาแล้วเนี่ยไอ้กระดาษของเราเนี่ย เวลาเราปริ้นออกไปใส่กระดาษเนี่ยนะครับ แล้วกระดาษมันไม่ตรงกันเนี่ย อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ มันจะ error นะครับนะ มันไม่ค่อยแม่นนะ นั้นในโปรแกรม layout นะครับ ถ้าเราพูดถึงนะครับ1 ต่อ 1 นี่คือหน้ากระดาษพอดีเป๊ะครับ ถ้าผมวาดแก้วกาแฟขนาดเนี้ย เนี่ย แล้วพิมพ์ออกไปเนี่ย นี่คือแก้วกาแฟที่เป็นขนาดจริง ๆ ของมัน เพราะนี่คือขนาด 42 เซนคูณกับ 0.3 นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร ถ้าใครยังงงอยู่เดี๋ยวก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ และนี่คือหน้ากระดาษจริง ๆ ของมันครับ เราไปดูที่ว่า A4 ขนาดเท่าไหร่ เรามาดู A4 ครับ A4 ขนาด 0.21 นะ ก็คือ 210 มิล คูณกับ 297 เห็นไหมครับ นี่ มันเล็กลงเห็นไหมครับเนี่ยมันเล็กลงละ ลองดูกระดาษ A อะไรดี A2 เห็นไหมครับ A2 มันก็ใหญ่กว่านี่นะครับ แล้วก็ A อะไร A1 A1 นี่โคตรใหญ่เลยนะ บอกไว้ก่อนว่า A1 นี่ใหญ่มากนะครับ โอ้โห ยังมีอีกไหม A1 เนี่ยนะ โอ้โห นะปริ้นกันมานี่แพงมากเครื่องปริ้นนะครับ อ่ะกลับมา A3 ก่อน นี่คือขนาด A3 เดี๋ยวเราจะเล่นกับ A3 นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับนะ โอเค แล้วก็ปรับสีได้ ปรับโน่นนี่นั่นได้นะครับ ปรับเป็น landscape หรือ portrait ได้ มันเหมือนกันเลยนะครับนะแนวดิ่งกับแนวตั้งนะแนวนอนอะไรก็ว่าไปนะครับ margin คืออะไร margin คือขอบตรงนี้ครับ ขอบของ grid line ครับ มีไหม margin ถ้าไม่มีก็เอาออกไป ถ้ามีก็มีมา แล้วพิมพ์เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ คล้ายๆกับ Word นะครับ ขอบต้องการปรับเท่าไหร่ ไปเล่นเองนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับนะ การเรียนรู้นะครับ ต้องฝึกฝนนะ ดูอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับนะ อ่ะโอเค print margin line ไหมก็คือถามว่า print ไหม margin line นะครับ ต่อไปตรงนี้สำคัญมากครับ ตรงนี้สำคัญมาก rendering resolution คืออะไร นี่แหละครับสำคัญมากจุดตายเลยครับ เวลาทำงานนะครับ layout เนี่ยมันจะลิงก์ข้อมูลมาจาก SketchUp แล้วมันจะหน่วงนะครับ ถ้าคอมไม่แรงหรือไฟล์มีขนาดใหญ่มาก ดังนั้นเองนะครับ display resolution เนี่ย ถ้าเราอยากทำงานเร็วๆอ่ะคอมไม่แรงอ่ะ ให้เรานะครับแสดงผลความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ low ปรับให้มันต่ำไว้ให้เครื่องมาทำงานเบาลง คือในขณะทำงานเนี่ยเราเน้น performance เน้นประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ต้องสวยงามเดี๋ยวค่อยตอนปริ้นอ่ะเดี๋ยวค่อยทำให้สวย เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเองในทางกลับกันครับ output นะครับ หรือส่งออกเนี่ยให้เราปรับเป็น high ไว้ ให้เราเขียนต่ำๆกราฟิกต่ำๆแต่เวลา output ให้เป็น high ไว้ นี่คือโจทย์ง่ายๆนะครับ เริ่มแรกเลยสำหรับคนทำ layout เนี่ย บางทีไปปรับ medium ไว้หรือปรับ high ทั้งคู่ไม่ได้นะครับ แนะนำให้ใช้ low and high แต่ถ้าใครคอมแรงไฟล์เล็กๆ ต้องการเสพความสวยงามอ่ะศิลปินอ่ะก็ปรับให้เป็น high ทั้งคู่เลยก็ได้ ไม่ว่ากันนะครับ และนี่แหละครับคือความรู้ง่ายๆก่อน เรื่องการใช้กระดาษนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนะ เคลียร์นะครับอ่ะโอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมลบกันนะ ลบไฟล์ทิ้งนะครับ close don't save คลิกขวา close don't save แล้วผมไปที่ไฟล์ใหม่ครับ ไฟล์ new นะครับ แล้วก็เลือกหน้ากระดาษ ผมเลือก A3 อีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บ เรียบร้อยเลยนะครับ เอาละตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้นะครับ ในส่วนที่เป็นการ draw นะครับ draw เดี๋ยวเรา draw ก่อน แล้วก็ scale เนี่ย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้วิธีการเขียนก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่เรียนรู้วิธีการเขียนเนี่ย เดี๋ยวเราจะนึกสเกลไม่ออกนะครับ สเกลสำคัญมาก เดี๋ยวผมสัญญาจะอธิบายให้เข้าใจ แต่เอาง่ายๆ หลับตานึกง่ายๆนะครับ นึกถึงรถยนต์ รถยนต์มีขนาดใหญ่ไหมครับ ถามว่าเอารถยนต์เนี่ยมาวางไว้ในหน้ากระดาษ A3 นี่ได้ไหม เพราะรถกระดาษหน้ากระดาษ A3 เนี่ยมีขนาดแค่ 40 เซนคูณ 30 เซนประมาณนะ รถยนต์นี่มันยาวเกินเมตรนะแน่นอนอยู่แล้วนั้นรถยนต์จะเอามาใส่ในหน้ากระดาษ A3 ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องย่อขนาดรถยนต์ลงมาใส่ถูกไหมครับ และนั่นแหละครับคือสเกลสำหรับคนไม่เคยเขียนแบบเลยนะ พี่ๆป้าๆนะครับลุงๆนะหรือน้องๆเด็กๆนะครับที่อยากจะรู้สเกลคืออะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอ่ะในคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มต้น draw สักอันหนึ่งนะในโปรแกรม layout นะแล้วบอกเลยว่าสนุกมากๆครับ